การ spy ในทุกวันนี้เนี่ย นอกเหนือจากการใช้เทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าแล้วเนี่ยไอ้ spy แบบเดิมๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ ที่พูดถึงตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันมี spy ตัวหนึ่งนะคะเป็นตัว
ใช้คำอะไร <laughs> ทำไมคำว่าตัวคะ
เพราะมันเป็นมันเป็นตัวมันเป็นสัตว์ คือมันมี spy ตัวหนึ่งนะคะ spy ตัวนั้นเนี่ยก็คือ วาฬ
อุ้ย
วาฬตัวนี้ดังมากนะคะมันคือคนเนี่ยรู้จักมันมานานแล้ว แล้วก็อยู่ๆมันก็ตาย แล้ว วันนี้พี่นามาเล่าให้ฟังเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผลการสืบสวนการตายของอีวานตัวนี้มันออกมาแล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากการ กระทำของมนุษย์นะคะอีวานตัวนี้มันเป็นวาฬที่ดังมากเพราะว่ามัน เชื่อว่ามันถูกใช้จากรัฐบาลรัสเซียให้มาเป็น spy เก็บข้อมูล ของชาติยุโรปนะอีวานตัวนี้ชื่อว่าฮาวลาดิมีร์
อืมชื่อเลิศนะ
ฮาวลาดิมีร์ คือแบบ ชื่องามนะชื่องาม แล้วมันตาย อยู่แถวแถวชายฝั่งประเทศนอร์เวย์ มันเป็นวาฬเบลูก้านะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นสายลับของรัสเซียตอนที่มันตายเนี่ยปรากฏว่าคนก็ไปชี้นิ้วไปที่นอร์เวย์ว่า พวกเธอหรือเปล่าที่ฆ่ามัน เพราะว่ากลัวว่ารัสเซียเนี่ยจะให้อีวานตัวเนี้ยมาสอดแนมนะคะ วาฬเบลูก้าตัวนี้มันเชื่องมาก คนไปเจอมันครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ไม่ไกลจากน่านน้ำรัสเซียพร้อมกับสายรัดติดกล้องที่เขียนว่าอุปกรณ์เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แล้วก็ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหลังจากที่เขาเจอมันไม่ไกลจากน่านน้ำรัสเซียเนี่ยมันก็มาปรากฏตัวอยู่ที่เมืองแฮมเมอร์เฟสของนอร์เวย์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีเดียวกันก็คือ สองพันสิบเก้า แล้วก็พยายามเอาตัวถูกับเรือเพื่อเอาสายรัดตัวออกคือฉันไม่อยากเป็น spy แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่น้องน่ารักมากเลยนะ
ไม่แต่ว่า เขาคงรำคาญอะ
เออมันไม่ใช่ปกติของเขา
เนี่ยเพราะว่ามันมีสายรัดเออแต่เขาเชื่องมากนะ ซึ่งตอนนี้ทางการนอร์เวย์เนี่ย ก็พยายาม จับ พฤติกรรมของอีวานตัวเนี้ยไอฮาวลาดิมีร์เนี่ย ปรากฏว่าเขาได้ข้อมูลว่ามันเป็นวาฬเบลูก้าเพศผู้เกิดปี สองพันเก้า ชื่อของเบลูก้าตัวนี้ถูกตั้งมาจากภาษานอร์เวย์ว่าฮาวาลที่แปลว่าวาฬบวกกับชื่อของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
อ๋อ
ก็คือ ฮาวลาดิมีร์ก็คือวาฬบวกวลาดิเมียร์ปูตินเออนั่นแหละ
เมียปูตินเออ
และสาเหตุที่นอร์เวย์เขาตั้งชื่อแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่า อีวานตัวเนี้ย เป็นสายลับของทางการรัสเซียซึ่งถูกฝึก ในฐานทัพเรือรัสเซียที่มูมัสของรัสเซียไม่ไกลมากนักจากเฮมเมอร์เฟสของนอร์เวย์ นะคะ แล้วก็ส่งมาสอดแนมกองทัพนอร์เวย์เพราะแถวนั้นเนี่ยมันเป็นน่านน้ำแถวทะเลเหนือ ในช่วงสงครามโลกที่สองเนี่ยมันมีเรือน้ำเยอะมากนะแถวนั้นเนี่ยแล้วตอนนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วก็นอร์เวย์ก็แบบกับ รัสเซียก็ขบกันแถวนั้นเนี่ยแถวนั้นนี่คือแบบเดือดมากนะแต่ว่าอยู่ใต้น้ำหมด ทางการรัสเซียปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไอ้วาฬตัวนี้มันไม่ได้เป็นสายลงสายลับอะไรนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นสายลับจริงอ่ะจะติดชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์กลับเพื่อสิ่งใด <laughs> แต่ก็แต่ก็ไม่ได้บอกว่า แล้วทำไมถึงเอ่อติดกล้องแล้วเขียนว่าอุปกรณ์เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
เออ
เออ ทีนี้ หลังที่เจอวาฬตัวเนี้ยทางกรมประมงของนอร์เวย์แล้วก็ตำรวจก็ขอความร่วมมือ ประชาชนไม่ให้อาหารเจ้าฮาวลาดิเมียร์ ปล่อยให้มันมีชีวิตตามปกติในทะเลแถวๆนั้นนะ ตอนแรกเจ้าหน้าที่เขากังวลว่าไอ้เจ้าฮาวลาดิเมียร์เนี่ยจะไม่สามารถหาอาหารเองได้แล้วก็มีแผนจะส่งกลับไปที่ฐานทัพของรัสเซียซึ่งอยู่ไม่ไกลกันแต่ปรากฏว่า มันคงไม่อยากกลับมั้งมันก็แสดง ความสามารถด้วยการหาอาหารได้เองแล้วก็ว่ายน้ำไปนอกฝั่งนอร์เวย์แล้วก็ใช้ชีวิตรอบๆแถวนั้นน่ะ แหล่งประมงนอกชายฝั่งนอร์เวย์ว่ายน้ำเล่นกับชาวประมงไม่อยากกลับบ้าน
อืม
เออฉันอยู่นอร์เวย์ฉันมีความสุขกว่า แล้วก็ เอ่อตอนนั้นก็มีกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยก็พยายามเข้าไปปกป้องมันนะฮะกลัวว่า ทางการเนี่ยจะสังหารมันเพราะคิดว่ามันเป็น
ปอย
สปายเออแล้วก็กลุ่มอนุรักษ์สัตว์ก็เริ่มเรียกร้องว่าเอออย่าไปทำอะไรมันเนี่ย
ใช่
และไอ้เจ้าวาลาดิเมียร์เนี่ยก็เลยทำให้เมืองแฮมไอ้แฮมเมอร์ฟอร์สเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักแล้วก็กลายเป็นไวรัลนะคะ จนกระทั่งสิบกรกฎาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสามเนี่ย สภาเมืองเนี่ย ก็คือสภาเมืองแฮมเมอร์เฟสของนอร์เวย์ลงมติ ยี่สิบแปดต่อสามสิบสอง เห็นชอบให้สร้างเขตสงวนฟยอร์ดส่วนตัวฟยอร์ดก็คือพวก ไอ้ น้ำช่องน้ำแข็งอ่ะเออช่องน้ำแข็งอ่ะ
ช่องน้ำแข็ง
ที่อยู่ห่างจากท่าเรือที่มีคนพลุกพล่าน เพื่อให้เจ้าฮาวาลาดิเมียร์ได้ไปอยู่ที่นั่น
อืม
เออ แล้วก็ มีแผนที่จะช่วยไอ้พวกวาฬเบลูก้าที่ถูกจับ หรือว่าที่เสี่ยง ต่ออันตรายแถวๆนั้นเนี่ยมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ โดยวาฬเหล่านี้ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพอมันแข็งแรงพอแล้วเนี่ยอาจจะถูกปล่อยกลับไปทางเหนือบริเวณน่านน้ำนอกชายฝั่งสวาบาดนะสวาบาดก็ ขึ้นไปนู่นเกือบขั้วโลกเหนือละมันเป็นแบบ เป็นเป็นเกาะแบบผืนดินเกือบท้ายๆก่อนจะถึงขั้วโลกเหนือนะฮะสวาบาดก็เป็นส่วนหนึ่งของนอร์เวย์ ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีวาฬเบลูก้าตามธรรมชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าสิงหาคม สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา ก็คือวันไหนเนี่ยอาทิตย์ที่แล้ว
อืมในสองอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้ว
สามสิบเอ็ดสิงหาคมตรงกับวันอะไร ขอกินน้ำหน่อยได้ปะ
ได้
วัน เอ่อ เสาร์ครับ
เสาเสาเสา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปรากฏว่า ฮาวาลิเมียตาย
โถน้อง
แล้วก็ซากมันลอยอยู่ที่อ่าว ริซาวิตกา ตอนมันตายเนี่ยมันอายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ปรากฏว่าพวกองค์กรอนุรักษ์สัตว์เนี่ยอย่างเช่นโนอาแล้วก็วันเวลเนี่ยได้ยื่นเอกสารตำรวจแล้วก็ระบุว่า ไอ้ไอ้ไม่ใช่วลาดิเมียร์ฮาวลาดิเมียร์
เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นชื่อปูตินค่ะ
ฮาวลาดิเมียร์เนี่ย ถูกตายจากการถูกยิงหลายนัด ก็เลยเป็นเรื่องนะคะเพราะว่า ยังไงอะคือมันก็กลายเป็นที่รักของคนนอร์เวย์ไปแล้วอะ แล้วอยู่ดีมันตาย เพราะว่ากลุ่มอนุรักษ์เหล่านี้ก็กลัวว่าตำรวจหรือว่าทางการของนอร์เวย์ซึ่งเชื่อว่ามันเป็น มันเป็น spy เนี่ยเออจะมาจะมาทำอะไรมันพอมันตายเนี่ย
สายลับ
ก็เลยมีคนสงสัยแล้วก็เรียกร้องให้มีการชันสูตร หาสาเหตุที่แท้จริงของการตาย แล้วก็เป็นที่มาของการแถลง ของตำรวจในวันนี้นี่ข่าวเราคุยมายี่สิบนาทีก็คือเรื่องวาฬตายนะคะวันนี้ตำรวจ
น่ารักน้องน่ารักน้องน่ารัก
ตำรวจนอร์เวย์แถลงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาระบุนะคะว่าจากการเอ็กซเรย์ไม่พบร่องรอยของกระสุนปืนและไม่พบสิ่งบ่งชี้ว่าบาดแผลของบนตูฮาวาลาดิเมียร์เนี่ย ถูกยิงด้วยปืนแต่ตำรวจบอกว่าเจอไม้ยาวประมาณสามสิบห้าเซนติเมตรกว้างสามเซนติเมตรเสียบอยู่ในปากของมัน แล้วก็กระเพาะก็ว่างเปล่า อวัยวะข้างในก็ถูกทำลาย พูดแค่นี้ ไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติม และตำรวจบอกว่าจะหยุดแค่นี้ไม่ดำเนินคดีไม่สอบสวนอะไรต่อแล้ว แล้วก็จะเผยแพร่รายงานชันสูตรพลิกศพขั้นสุดท้ายออกมาในช่วงปลายเดือนนี้ ก็ คนก็สงสัยว่าแล้ววาฬมันจะเป็น spy ได้หรอคะ เป็นได้ค่ะ เพราะว่า ซี ไอ เอ เคยใช้ปลาดุกค่ะ
อุ้ย อยากกิน
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูอ่ะจริง
อยากกิน อยากกินปลาดุก
คอหมูย่างมาด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย เพราะว่าเราก็เลยแบบให้น้องเนี่ยบอกไปหาดูดิว่า พวก ซี ไอ เอ พวก เค จี บี เนี่ย เคยใช้สัตว์เป็นสายลับหรือเปล่านะคะ คือถ้าเกิดเรายกประโยชน์ให้จำเลยว่า โอเค ไอ้ฮาวาลาดิเมียร์เนี่ยไม่ได้เป็น spy แต่ว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ย มันเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เป็นไปได้ที่จะฝึกสัตว์ให้เป็นสายลับ นี่คือคำตอบนะคะ